สวัสดีครับผมเลออนนะครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่1คันนะครับ รู้จักกันดีอยู่แล้วแบรนด์ตัวนี้นะครับรูปทรงแบบนี้ เป็น Fortuner นะครับเครื่อง 2.5 เป็นตัว G เกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับ เป็น Fortuner โฉมหน้ายักษ์ปี 2010 นะครับเป็นดีเซล นะครับคันนี้รถสีสันบอกเลยว่าสีสันสวยเดิมทั้งลำเลยนะครับ น็อตฝาท้ายฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาประตูทุกบานเนี่ยน็อตไม่เคยขยับไปแก้ไขชิ้นงานใดๆได้เดิมจากโรงงานเลยนะครับบันไดข้างอยู่ครบคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยมีแหลกหลังคาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงแม็กและตัวยางเนี่ยเบิกใหม่ให้นะครับทั้ง4ล้อเลยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ แม็กแต่งลายออฟโรดแบบนี้นะครับยาง all terrain TA แบบนี้นะครับราคาแค่เฉพาะตัวยางนะครับก็10,000 กว่าบาทแล้วนะครับก็จัดของใหม่ให้เลยนะครับนี่นะครับยางดอกเหลือๆนะครับ ยางปี 24นะครับดอกเต็มๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวดูขนาดยางนะครับยางนะครับ265 70 16ไม่ติดซุ้มนะครับหักซ้ายขวาสุดไม่ติดซุ้มเนาะยางปี 24ครับ ยางปี 24นะครับนี่นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับผมนะครับแม็กเป็นแม็กแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับแม็กไม่มีงอไม่มีบิ่นไม่มีร้าวนะครับสภาพใหม่กิ๊บเลยนะครับนี่ยาง TA นะครับปี 24นะครับ นี่ นะครับ ก่อนที่จะมาดูรายละเอียดลึกๆกันนะครับทั้งมุมมองภายนอกช่วงล่างตัวรถภายในตัวรถห้องเครื่องเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงกันด้วยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวมาดูราคารายละเอียดกันก่อนนะครับ คันนี้เนี่ยครับราคาอยู่ที่ 319,000 บาทนะครับเป็นแบรนด์ Toyota ปี 2010 Fortuner 2.5G เกียร์ธรรมดานะครับเลขไมล์ 171,000 โลเลขไมล์ 171,000 โลนะครับนี่นะครับรถคันนี้สีดำครับนะครับมีเก็บสีมาเป็นบางชิ้นนะครับตามอายุปีเนาะนะครับมีบ้างแต่รถสภาพได้สีเดิมนะครับสีเดิมบางแล้วก็น็อตไม่ขยับสักตัวนะครับ นี่ด้านหน้าครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่คือโฉมตัว หน้ายักษ์นะครับแล้วก็ลูกค้าคนก่อนเขาแต่งชอบสีดำก็เลยตัดตรงนี้เป็นดำกากออกมุกเลยนะครับดำมุกเลยนะครับก็เดิมๆจะเป็นสีบอลสีเทานะครับเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ นี่ก็เพิ่มความสวยงามให้มันดุดันมากขึ้นนะครับในส่วนของตรงไฟหน้ารถนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แสงสีเหลืองและมีความชัดเจนแน่นอนนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกให้เพิ่มความชัดเจนในระยะใกล้นะครับทำให้การเดินทางเนี่ยตอนกลางคืนนะครับมีความชัดเจนแล้วก็สบายตาไม่เมื่อยนะครับขับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ขับแล้ว ไม่กังวลต่อเส้นทางมากนะครับเพราะมีความชัดเจนของแสงไฟที่เพียงพอนะครับ นะครับ นี่แม็กยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับยางเบิกใหม่นะครับทั้ง4เส้นเลยนะครับเป็นยาง all terrain TA นะครับดอกนะครับอาจจะเป็นดอกออฟโรดจริงแต่ในเรื่องของการกินน้ำมันนะครับ ผมเอาดอกที่ไม่ใหญ่มากอาจจะมีลายเป็นออฟโรดแต่ดอกความลึกไม่เอาลึกมากนะครับไม่เอาแบบว่าดอกหลายนิ้วเกินไปนะครับก็ทำให้การขับขี่บนท้องถนนที่ทางทั่วไปปกติเนี่ยสามารถขับใช้งานได้นะครับนี่ยังสภาพใหม่สภาพนุ่มๆเลยนะครับขับแล้วยังไม่มีเสียงดังแน่นอนเพราะว่ามันยังสภาพใหม่อยู่นะครับ นี่ยางปี24ทั้ง4เส้นนะครับ สวยงามเนาะในเรื่องของแม็กยางเป็นประมาณนี้นะครับ สีสันตัวรถนะครับไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดใดๆเนาะนะครับ นี่ แชสซีสวย รถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับเล่มเอกสารครบนะครับ รถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ Fortuner นะครับป้ายทะเบียนเดิมรถคนเดียวครอบครองนะครับนี่ก็เป็นป้ายกาฬสินธุ์นะครับนี่โตโยต้ากาฬสินธุ์ติดสติกเกอร์ตั้งแต่สมัยก่อนเลยครับ นี่สติกเกอร์สมัยก่อนนะครับตั้งแต่ปี 2010 แล้วครับ เดิมยังไม่พอนะครับ ยางอะไหล่เนี่ยดูเส้นครับเส้นความเดิมยางปี 2010 แล้วนะครับเห็นแบบนี้ยางปี 2010 แต่ตัวนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะครับนี่นะครับเป็นล้อแม็กเลยแม็กสภาพสวยมากนะครับผมถอดมาล้างแล้วนะครับสภาพสวยดูดีเลยนะครับส่วนช่วงล่างนะครับ ตัว เฟืองท้ายนะครับตัวโช้คอัพซอฟเบอร์นะครับคอยสปริงพวกนี้เป็นของเดิมนะครับจากโตโยต้าเลยนะครับ นี่นะครับยังเป็นโช้คตัวเดิมนะครับที่ใช้งานเนาะนะครับก็จะเป็นของตัวโตโยต้านะครับ โช้คใช้งานได้นะครับยางอะไหล่ให้ครบนะครับเป็นล้อแม็กนะครับเวลาถอยก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับนี่จะมีเซ็นเซอร์กะระยะตรงนี้ให้นะครับก็จะมี2จุดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ นี่นะครับ โช้คใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีกล้องบันทึกให้ตรงนี้นะครับกล้องบันทึกด้านหลังแล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้าก็จะมีให้ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ความเดิมนะครับ น็อตยึดฝาท้ายไม่มีขยับนะครับน็อตยึดฝาท้ายไม่ขยับนะครับ รถได้โครงสร้างเดิมนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับตามขอบนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับสองฝั่งซ้ายกับขวาจะมีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยสติกเกอร์ตาไก่ต้องมี เป็นสติกเกอร์เป็นตัวยางรองกันกระแทกนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวรองลูกยางตรงนี้ นะครับเพื่อไม่ให้มันขูดกับเหล็กโดยตรงนะครับ ก็จะมีทั้งสองฝั่งถ้ามีตรงนี้เนี่ยนี่คือสภาพการตีเลยว่ารถสภาพเดิมศูนย์บอกอย่างนี้ว่าถ้ามีตรงนี้นี่คือของเดิมนะครับ มีแผ่นปูรองพรมให้เรียบร้อย ยางอะไหล่นะครับก็มีแล้วแม่แรงก็ต้องมีเหมือนกันนะครับนี่ Hilux หรือ Fortuner ก็ทำได้เหมือนกันนะครับเป็นแม่แรงยกได้2ตันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับอุปกรณ์ที่จะขันยางอะไรออกมาจะเป็นพวกประแจเป็นพวกไม้ที่จะ เป็นไม้แท่ง ความยาวไม่มากแต่เอามาเสียบต่อกันได้แล้วก็เสียบเข้าไปตรงรูตรงนี้เพื่อที่จะหมุนยางอะไหล่ลงมานะครับอุปกรณ์ในเรื่องของ safety ในเรื่องของ ความปลอดภัยตรงนี้ก็จะมีให้ครบนะครับตอนรถ เกิดอุบัติเหตุยางรั่วระเบิดนะครับก็แก้ไขได้หน้างานของ ท่านเองได้เลยนะครับก็จะมีติดรถไว้ให้เนาะนะครับ เพดานด้านบนสวยงามนะครับมีแอร์ให้ทั้ง3แถวเลยแถวตอนที่3แถวตอนที่2แล้วก็ตอนที่1นะครับมีให้ครบส่วนเบาะตัวรถนะครับเบาะเขาหุ้มมานะครับถ้าไม่ชอบเอาออกได้แต่เดิมๆต้องบอกว่าจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาน่ะจะเป็นเบาะกำมะหยี่ถ้าเป็นตัวเกียร์ออโต้จะเป็นเบาะหนังแต่ตอนนี้ เกียร์ธรรมดานะครับ ดูจุดอื่นกันนะครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนั้นเอาไว้ก่อน นะครับดูหมายเลขเชสซีก่อน นะครับหมายเลขเชสซีเห็นชัดเจนนะครับเชสซีสวยนะครับ นี่ครับสภาพสวย นี่ นะครับ ตอนนี้ดูภายในเอาฝั่งผู้โดยสารก่อนนะครับ นี่ครับ ดูแผงประตูครับ สภาพดูดีเบาะเนี่ยนะครับ เบาะเป็นเบาะ เดิมๆเป็นกำมะหยี่แต่เขาหุ้มหนังมาทั้งคันเลยแต่ถ้าไม่ชอบเอาออกได้แล้วเบาะไม่ขาดเบาะเดิมเบาะไม่ขาด นะครับ หุ้มมาจากเจ้าของคนก่อนแล้วครับนะครับหุ้มมาดีเลยเบาะสภาพสวยนี่ครับนี่ครับ เบาะสวยนะครับเขาหุ้มมานะครับ แล้วก็ดูจากเบาะเนี่ยน่าจะหุ้มมา น่าจะนานพอสมควรนะครับแต่ยังมีความสวยงามนะครับเพราะว่าอาจจะมีคราบจางๆที่ผมเห็นเนี่ยเป็นคราบดำๆนะครับก็คือเป็นคราบการใช้งานนะครับ แต่รู้สึกจะใช้งานไม่ค่อยหนักนะครับเพราะว่าเลขไมล์ยังเลขไมล์น้อยแล้วก็ ดูตามคอนโซลนะครับ คอนโซลตัวรถนะครับ การใช้งานการสัมผัสค่อนข้างว่าน้อยเลยนะครับ นี่ครับคอนโซลพวงมาลัยนะครับตัวนี้หุ้มมานะครับนี่เดิมๆไม่ลอกนะครับไม่ลอกนะครับสภาพสวยนะครับเขาหุ้มมากันไว้นะครับกลัวเหงื่อโดนแล้วไม่เค็มนะครับมีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยให้นะครับกระจกเนี่ยปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับแล้วก็ประตูทุกบานเนี่ยกระจกปรับเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับมีชั้นวางแก้วน้ำตรงนี้ให้นะครับ ตรงกลางวิทยุเป็นของโตโยต้านะครับ ก็มีการเสริมขึ้นมาอาจจะเป็นไม่รู้ว่าแต่งอะไรมาไม่ทราบเหมือนกันนะครับ คนก่อนอาจจะเอาหน้าจอออกไป อันนี้คือหน้าจอเดิมของมัน แต่คนก่อนเขาอาจจะแต่งหน้าจอแล้วก็ขอคืนหรืออะไรประมาณนั้น ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้มาก็เป็นแบบนี้ แต่ว่า รู้สึกว่าจะมีการตัดตรงนี้นะครับ เพื่อให้ตรงนี้สามารถหมุนได้ ก็ทำมาให้เรียบร้อย ส่วนสายตรงนี้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับ เผื่อบางคน เล่นเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ต้องการเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบสมัยก่อนที่ยังไม่ได้บลูทูธนะครับ นะแล้วก็เลขไมล์คันนี้กุญแจเป็นแบบนี้ เดิมๆกุญแจจะเป็นอีกรีโมทหนึ่งนะครับ เหมือนโตโยต้าเลยแต่ว่า เก็บไว้ในซองเอกสารนะครับ แล้วมี2ดอกด้วยนะ อันนี้เขาทำเสริมขึ้นมาคือไม่อยากใช้ดอกจริงนะครับ เจ้าของคนก่อนบอกไม่อยากใช้ดอกจริงทำเสริมขึ้นมานะครับ นี่เลขไมล์171,000 โล ไมล์171,000 โลนะครับ ใช้งานได้นะครับ เทปวิทยุใช้งานได้นะครับ เล่นซีดีได้แล้วก็ ปรับแอร์ความแรง ปรับอุณหภูมิ ปรับทิศทางลมก็ปกติเลยนะครับ เป็นการแต่งตรงรุ่นเนาะในส่วนของตรงนี้ เดิมๆกรอกมันจะเป็นดีไซน์ที่ ไม่ได้ลวดลายแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ก็แต่งให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็ของ Toyota ของเดิม เกียร์เป็นเกียร์ 5 สปีด เกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ นี่มีที่เสียบ power outlet ชาร์จแบตได้ ตรงนี้ก็เสียบ USB 2 จุดชาร์จแบตได้ ตัวไล่ฝ้าเปิดแอร์หลังนะครับ เบรกมือตรงนี้วางของได้ นี่ใส่ของด้านในได้ ขนาดความลึกก็ได้ลึกเลยนะครับ ประมาณโอ้เยอะเลยนะครับ หลายเซนอ่ะ15 เซนอ่ะประมาณนี้นะครับ นะครับไหนดูความสวยงามจุดอื่นๆกันไปด้วยนะครับ เปิดฝากระโปรงตรงนี้นะครับ ฝาถังน้ำมันตรงนี้นะครับ นี่ เบาะสภาพสวยนะครับ เบาะหุ้มมานะครับ ไม่ชอบเอาออกได้นะ แจ้งผมได้นะครับ ใครอยากให้ถอดออกได้นะครับ เผื่อบางคนมีเบาะหนังที่จะ ต้องการแบบว่า ไม่ชอบลายนี้อยากใส่ลายอื่นก็ทำได้นะครับ แต่เรายังรับประกันว่าเบาะไม่ขาดนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ สวยงามทุกบานเลยนะครับ อยากดูจุดไหนเพิ่มเติมโทรสอบถามมาได้ แอดไลน์กันเดี๋ยวส่งรูปภาพหรือวิดีโอคอลได้ ถ้าอยากดูจุดไหนเพิ่มเติมนะครับ เผื่อบางจุดที่ผมไม่ได้ถ่าย นะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูได้นะครับ นี่ครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้รอบคันตัวรถนะครับ หลังคา นะครับ สภาพสวยนะครับ นี่ครับ มีแหลกหลังคาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ทำขึ้นมานะแคลรี่บอยนะครับ ติดตั้งเสริมขึ้นมา เดิมๆจะมีแค่เป็นราวจับนะครับ มันทำเสริมขึ้นมาก็เพิ่มความสวยงามแล้วก็ ขนของได้เยอะมากขึ้นนะครับ อ่าฮะ โอเค แล้วเปิดฝากระโปรงหน้ารถดูกันนะครับ นี่นะครับนี่คือภายในห้องเครื่อง ตัวรถนะครับ นะครับดูรอบเครื่องกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 นะครับเป็นดีเซล 2.5 ลิตรนะครับ รถปี 2010 นะครับ รถปี 2010 นะครับ เครื่อง 2005 นี่นะครับเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มแห้งสนิทสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในแต่ละส่วนของความเดิมตัวรถเนาะมาดูที่ฝาโปร่งก่อนเลยนะครับจุดสำคัญสุดเลยนะครับการดูรถ ฝากระโปรงน็อตไม่ขยับ ฝากระโปรงน็อตไม่ขยับ โอ้น็อตเดิมโรงงานครับน็อตไม่ขยับครับ ดูฝั่งหนึ่ง ครับ น็อตเดิมไม่ขยับครับนี่ครับ สติ๊กเกอร์ตัวรองกันกระแทก ตัวอักษรโตโยต้า ลูกศรชี้ค้ำฝากระโปรง สติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศ นะฮะความเดิมเพจตัวรถ นะครับรวมถึงมกนี่มกก่อนนะครับมก นี่ครับ แล้วก็เพจแบตเรียแบบนี้ไม่งอไม่ยับ นะครับ ปี 2010 เครื่อง 2005 นะครับ ไล่มา ตัว L ฝั่งทางซ้าย ติ๊กเกอร์ตัวรองกันกระแทกเห็นไหมครับต้องมีนะครับ ขาคานหน้านะครับหมายเลขนะครับนี่ครับตัวรองกันกระแทกต้องมีนะครับ ตัว R ฝั่งทางขวา นะครับ นะครับรูวงกลมชัดเจนไฟหน้าโตโยต้าสองฝั่งไฟหน้าโตโยต้านะครับ นี่ ไล่มาตามขอบครับพวกนี้ขอบชายเดิมหมดนะครับ มี ABS ให้นะครับ นี่ เครื่องไม่ซึมไม่เยิ้มนะระบบการทำงานทุกอย่างปกติเลยเดี๋ยวสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ทได้เลยนะครับกระจกลงออโต้นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นะ ดูครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นะครับ นี่ก็คือ Toyota Fortuner 2.5G โฉมหน้ายักษ์ เกียร์ธรรมดารถปี 2010 นะครับ แม็กแต่งสวยยางใหม่ 4 เส้นปี 24 สีสันรถไม่ต้องทำภายในไม่ต้องทำช่วงล่างไม่ต้องทำ เครื่องเกียร์ดีเปลี่ยนถ่ายของเหลวเหลือพร้อมใช้เลยครับ นี่ครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเสร็จนี่พร้อมใช้เลยนะครับ นี่กับราคาค่าตัว 319,000 บาท ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของ สามารถโทรสอบถามกันมาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยนะครับ คันนี้ขออนุญาตขายเงินสดนะครับไฟแนนซ์ไม่รับจัดแล้วเนาะเพราะว่ารถมันปีต่ำแล้วผมจะจัดกับธนาคารนะครับ พวก TTB กรุงศรีจัดได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นรถปี 2014 ขึ้นไปนะครับ จะรับจัดถ้าต่ำกว่านี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะครับ ราคาก็ต่อรองกันได้ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย กรองแอร์กรองอากาศโซล่าเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย ของเหลวที่อยู่ในตัวรถเปลี่ยนถ่ายใหม่ให้หมดเลยนะครับรับประกันการโอน100%นะครับรถโอนไม่ได้คือรถคือเงินเต็มจำนวนนะครับก็ฝากกันด้วยเนาะสำหรับ Fortuner นะครับปี 2010 คันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมและอ้อนจากช่องบุญสมรถบ้านต้องขอตัวลากันด้วยนะครับณที่นี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่อัปเดตเข้ามาเรื่อยๆหากถูกใจคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ถ่ายรอบคันนิดนึงครับเผื่ออยากดูครับรอบคัน ทักป้ายทะเบียนมาได้นะครับหรือโทรสอบถามมาได้นะครับ